ต้นบุกนะคะ ต้นบุกป่าค่ะ เราจะเอาไปแกงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าต้นเป็นยังไง อ่า นี่ก็มาเอาต้นบุกนะคะ เราจะเอาไปแกงกินค่ะ เพื่อนๆเคยกินหรือเปล่าจ๊ะ แกงต้นบุกค่ะ นี่ค่ะโอ้ต้นกำลังอ่อนๆเลยนะคะ นี่ นี่ให้คุณตาตัดให้นะคะ นี่อยู่ในป่ารกหน่อยค่ะ นี่คือป่าข้างทางนะคะ
แต่แล้วนะ
ค่ะนี่ตัดโคนเลยโหต้นอ่อนๆเลยค่ะเดี๋ยวจะไปแกงให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่น้องสตางค์ไปโรงเรียนนะคะ น้องสตางค์ไม่ได้มาด้วยค่ะ อันนี้สาวลุงกับคุณตามาแทนนะคะ
ต้นเล็กนี่
นี่โอ้ต้นใหญ่เลย
เล็ก
เดี๋ยวเราไปเอาอีกต้นนึงค่ะ ค่ะ นี่ก็อีกต้นนึงค่ะ อันนี้ต้นเล็ก อันนี้ต้นเล็ก นี่คุณตาก็ตัดเลยนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ต้นเล็กค่ะ นี่เพื่อนๆ โอ้ นี่แอบอยู่นี่อีกต้นนึงกำลังอ่อนๆเลยจ้ะ ให้คุณตาไปตัด นี่ค่ะ อยู่หลกหน่อยนะคะ นี่อันนี้โอ้ต้นกำลังอ่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆนี่อีกต้นหนึ่งโอ้โหนี่ก็กำลังอ่อนๆเลยค่ะ นี่นี่นี่ค่ะโอ้ต้นใหญ่ด้วย อันนี้เราก็ได้แกงหม้อหนึ่งแล้วนะคะ นี่โอ้โหต้นบุกอ่อนๆเลยค่ะ ถ้าคนแกงไม่เป็นจะคันนะคะ เราต้องเราก็ต้องคนแกงเป็นค่ะ เพราะบางคนไม่กล้ากิน เพราะว่ากลัวคัน เดี๋ยวสาวลุงจะไปแกงให้ดูค่ะ ครับโอ้โหต้นบุกยักษ์ <laughs> ต้นใหญ่ด้วยค่ะ
ใหญ่
ไปเลยค่ะ ป่ะ
เป็นไง
ดอกใหญ่เลยค่ะ <laughs> ดอกใหญ่กว่านากว่าหัวอีก อันนี้ก็คือต้นบุกยักษ์นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ได้หม้อหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกงให้ดูนะคะ ว่าเราจะแกงยังไง ถ้าแกงไม่เป็นนี่คันปากขยเยอเลยนะคะ ค่ะ ไปรับชมการแกงเลยค่ะ